โอ้ยมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยปูน
หนูอยากลา
ฮะ
อยากลา
ทำไมมันถึงอยากลาอารมณ์เป็นยังไงพูดสิ
หนูอยากนอน
<laughs> แล้วแกห่อข้าวมากินโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เพราะว่าหนูอยากลา
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะปุณเอ้ย อาน็อตก็อยากลาเหมือนกันแหละกินข้าวอิ่มมันนอนตรงนี้เราอะไม่ต้องเข้าโรงเรียนกันหรอกเราอะ แกห่ออะไรมากินเนี่ย ไส้อั่ว
ใช่
ป้า ปุณ โอ้ยผัดเผ็ด
อาทิตย์
วันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าโรงเรียนโอเคไหม แล้วเราก็ไปหากินข้าวอิ่มปั๊บนู่นกกไม้ตรงนู้นนะกกไม้อยู่โน้นโน่นโน่นเห็นไหมหนวหนวหนว โอเคไหมปูเสือนอนใต้กกไม้กันเนาะ เฮ้ยเลิศมาตกลงดิวรับจ็อบดิวจบจบ อืม
สบายแล้วหนูมีเพื่อนแล้ว
<laughs>